สองกินน้ำพันชรชยาสนากตาพุทธาเกตวามารังสวานังจะตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันนังกระชยูพุทธาอัตวีสตินายากกาสับเพปฏิติธาไมหังปส สีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโตตัมโมตวิโรจนีสังโฆปฏิทิตโตไมหังบุเรศพะคุณะกโลอัตเเยมีอนุรุตโตสารีพุตโตตัดทักกินีโคทันโยปิจิตภาคสม밍โมคะลานุจาวะมกี สักกีนีสาวนีไม่ห <anyway> ังอ่าสุงอนันต่าราหุลุกัตสปูจะมาหามูอุปาสุงวามะโสตะเกเกตตุปิติภาคัตมิงสุริโยวะปปังคะโลนะณินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคาโวกุมาระกัตสปูทุโหยโล ะเยสีจิตตะวัตกูสูมัยังวัตนีนิจังปฏิทถาสุกุนากรูคุณโนหังคุลีมาโรจะอุปาลีนันทาศิวลีเอราปัญจะอิเมชาตานาลาตีจิรกาามา เซสาสีตีมหาเทรวิจิตาชินาสาวกาเอตีสีตีมหาเทราชิตะวันโตชินนรัสาชิรันตาทิสติเชนะอังกัมังเสสูสันทิตาราตานังปุระตูอาศิชินีมีตาสุตทัง

ปัตติตาทยยนอาตาอาอิลัชุตุปัฏวานาอเซสาวินัยยังยันตุอนันตชินะเจชะสาวาสตูมีสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัจฉชลีชินะปัญชะละมัจจิณีวิหารันตังมหิตเลี ชาปาเลนจิมังสัพเพเจมหาบุริสาสภาอิเจวมันตุสุขตุสุรักขูชินานุภาเวนะชิตุปัตตวูมธรรมนุภาเวนะชิตาลิสังโคตังุณะภาเวนะชิตันตลาโยสัทธรรมนุภาวะปาริโตจลามิชินะปัชเรตีบทที่สิบสามภาหงมหากา พาหุงสาสม,มีพณนิธมิตะตาวุทันตังคีมีขรังอุทิตะโคระศเสนามาลังธานาทิ่ธรรมาวิธินาชิตวามุนินโทเตตันชะสาปวัตุเตชยะมังคลานีมาราจิลิกะพิวชติตับปลังจิงกุลังปานาะปาวะกัมมัง การท่นย er. ักขังทันติสุทันตวิทาชิตวามุนินทูทันติชะสาเพะว่าตูตีสยามังขลังนาเกียขาคิลิงขจาวังอิติมันตูตังทาวะกขิตังมัสสโวณีทารุณตังมีตัมภูเสกะบีนาชิตวามุนินทู ันเตชะสาปวัตุเตชะยมังคลานีทุกิศตะคะธมาอิทธนันตังทาวันติโยชนะปัทังคุลีมาวันตังนิติพิฆาตมาโนชิตาวามุนิโทตันเตชะสาปวัตุเตชะยมังคลานีกันวานะกันทุมูทูลังอิวะคัมปินิยา จิตจายะทุตตะวัจนะังชนะก,กายะมันจีสันตีนะโสมะวิธินาชิตวามินทูสันติชาปวันติเจชยมังครานิสัจจังวิหายะมัติสัจจะว่าเทเกตุงวาทาปิโรตมะนังอิติอันทับภูตังปัญญาปฏิปัฏิ ลิโตชิตวามุนททินทูตันติชสาปวันตุติชยมังคะลานีนันทูปนันท์ับผูชักขังวิภูทังไม่ทิ้งปุตเตนะเจระปุกกัจเจนะธรรมะปยันตตอิตูปะตเธสวิทินาชิตวามุนินทูตันเจชะสาปว,วัตุติชยมังคลานี พุกขาหะทิติพุขะเชนะสุทันทะหัตถังพม,มังวิสุทธิจุติมิตรปรกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินทูตันติยสาภาวตุเตชยมังคลา,านี้อีตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาถาโยวัจโนทีนะทีนี้าลเตมาทันตี พิตวานะิคกะวิวิธานิจุปัตตวานิมุขังสุขังอธิคมียะนโรสปัญญูมหากาลุณิโกนาโถพิตายะสัพพานินังอุลิตาวาปารมีสัพพาปตูคำปูมุตตมังเจเจนะสัจจะวชีนะปุตติชยมังคลัง ชยันโตภูธิยามมเลสักยานังนันทิวัตนูเอวังตะวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเอาปราชิตบปัลังเกสีเสปัทวิปูคะเลพิสเกีภาพุทธานังอักขปตูปรมูทัตีสุนักตังสุมางคลังสุปะพาตัง สุขทิทังสุขานูสุมโมโตจะยุทิทังภาละหะมจาจจาลัยสุปะกังกินังกายะกรรมังวาจากรรมังปะกทักกินังปะทงกปะทักกินังมโนกรรมังปะกทิฏีเตปะกทักกินาปะทากทักนาอันนี้กตัตตวานะ ลาพันตตตปัทคินีเพราะวัตุสัมผะมังคลังตักขันตุสัมผัสเทวตาสัมผัพุทธานุภาเวนะสาโสทถีประวันตุเตเพราะวัตุสัมผะมังคลังลักขันตุสัมผัสเทวตาสัมผัสธรรมานุเพวาณะสธาโสทถีพระวันตุเตเพาวตุสัมผะมังคลังลักขันตุสัมผัสเทวตา สัมภะสังขานุภาเวรตาสถาโสธิพวันตุตีตุติติติปัติทานะคาถายาเทยปุตตาสันติวิหาราวาสินีทูเปกเดโพธินาเลตหิงตตหิงตาธรรมทานีนะพวันเตปูชิตาโสตถิงการุณเตถาวิหารมันณฑเี เจราจัสมนานาวากาจะมิคูสาลามิกาชนะปฏิอุปสาสการามาจะเทสานิพมาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุิตาภวันตุตชาลาปุญายปิจะอันทะสรมภาวะสังเสทญาตาอัฐาปุปตะกา นิจยานิกังธรรมวรังปิติจะตีสัมเพปิทุกขสะกโกนตุสังขายังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัธลาจาปุตคลาสังโฆตุสมังโฆวะปัจจะหิตาจะอภิหะตุสัมธรรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนจริง สามปาบุเยามะธรรมีอาริยปะเวทิเจปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีธรรมาทาลังประเวณฉันตูกาลีเทวประวัติสตูพุทธิภาวายะสตานังสมิทังนีตูมีท่นิงปิยตาปิตาจัตตละชังนิจังรักขันติพุทธัง เอวังธรรมมีนราชนปรปชังลักขันตุสัพทาบท 15. ที่สิบห้าเทวตาอุทยโยชนะคาถาทุกขปัาจานิทุกขาพยบปัาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโมเอตาวตา จะอัมห ja ja ah ิหิสัพพตังปุญญะสัมปะทังสัพเพเทวานมูโมทันตุสัมปสัมปติติชยาทานังทะทันตุสัายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหูตุขันทันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาพราลัมปัตตาปัจเจกานันจ์หลังพลัง อหันตานันจะดติเชนะรักขังพันธามิสพปโสปจิสุุกสุมังคุณคาถาโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตลังโอตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาวนะโสตีโหนตุนิรันตรงโหตุสัพพังจุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาวนะโสตีโหนตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่งสัจจะติฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรารายไตด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พสูต พ,พระปรลิศและประกาศฐานเหล่านี้เพราะความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าในพุนจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายจงอุโมงธนาในการขย,ยายมนและธรรมานี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปรดออานวนพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเยนยอดเศรษฐี เียนว่าคูหกแปดตลอดจนมตุมงคลทั้งปวงทีสามิิงสร้างขึ้นในเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งปร,ปริ์จงสมเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน